สวัสดีครับ นักกีฬาไทยสามารถคว้าตั๋วโอลิมปิกเกม 2024 ได้ 2 ใบ บัลลังก์และศศิกานต์คว้าตั๋วโอลิมปิกเกม 2024 ใบที่ 22 และ 23 ให้กับทัพนักกีฬาไทยจากกีฬาเทควันโด ทำให้เพิ่มโควต้าให้กับทัพนักกีฬาไทยรวมทั้งหมดเป็น 23 ใบ จากการแข่งขันเทควันโดรายการ Asian Qualification Tournament for Paris 2024 โอลิมปิกเกมที่เมืองไทอัน ประเทศจีน โดยบัลลังก์ ทับทิมแดง ดีกรีเหรียญทองเอเชียนเกมที่จีน และรองแชมป์โลก 2023 ลงแข่งขันในรุ่น 68 กิโลกรัมชาย โดยผ่านเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ พบกับอามัดบาลูน นักกีฬาจากปาเลสไตน์ ผลปรากฏว่าบัลลังก์ทำผลงานยอดเยี่ยมก่อนเอาชนะไป 2 ยก สกอร์ 8-5 และ 9-5 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พร้อมการันตีคว้าตั๋วลุยโอลิมปิกเกม 2024 ที่ปารีสได้สำเร็จ ด้านศศิกานต์ ทองจันทร์ เจ้าของเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกรุ่น 67 กิโลกรัมหญิง รุ่นนี้มีนักกีฬาร่วมแข่งขัน 6 คน ศศิกานต์ได้รับการจัดให้เป็นมือวางอันดับหนึ่งของรุ่น และได้บายทำให้ไม่ต้องแข่งในรอบแรก เข้าไปยืนรอในรอบรองชนะเลิศ โดยรอบตัดเชือกซึ่งเป็นรอบชิงตั๋วโอลิมปิกเกม 2024 ศศิกานต์ลงดวลกับอินทิรา บัตเน่ จากเนปาล แมตช์นี้ศศิกานต์ที่แม้จะเป็นรองเรื่องส่วนสูง แต่คล่องและเร็วกว่า ดักเตะสวยๆหลายครั้ง ชนะยกแรก 10-0 ก่อนยก 2 กรรมการจะให้ศศิกานต์ชนะคะแนนดิบ หลังจบยกเสมอ 0-0 ทำให้ศศิกานต์ชนะไป 2-0 ยก ตีตั๋วลุยโอลิมปิก 2024 ตามบัลลังก์และคว้าตั๋วใบที่ 3 ให้กับทีมเทควันโดไทยได้สำเร็จสำหรับตั๋วใบที่ 1 กีฬาเทควันโดไทยที่ได้ไปแล้วนั้น จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ